สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมก็สแตมป์ Power Rangers Talk นะฮะรายการที่อัปเดตข่าวสารในวงการ Power Rangers ให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ แล้วในสัปดาห์นี้นะฮะก็กลับมาเล่าคอมิกอ่า Mighty Morphin Power Rangers ให้เพื่อนๆฟังกันเป็นตอนที่ สี่ แล้วนะครับผมจากที่เราเว้นว่างกันเป็นหนึ่งสัปดาห์ เพราะว่า มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ Power Ranger ตลอด หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาต่อกันที่เล่ม สี่ นะฮะ โดยเนื้อหาจากเล่มที่ สาม เนี่ย มันจบเอาไว้ที่ว่าสกอร์ปิน่าเนี่ยสามารถใช้กริดมังกรปลอมนะฮะ เพื่อจะบังคับดราก้อนซอร์ด ขึ้นมา ทำลายเมืองนะฮะ แล้วพวกเรนเจอร์จะจัดการเรื่องนี้ยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวมาติดตาม ฟังกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สกอร์ปิน่าเนี่ยแจ้งกับลิต้านะฮะว่ากริดมังกรปลอมที่ให้มาเนี่ย สามารถใช้งานได้อย่างดี แล้วคริสตัลที่อยู่ใจกลางของมันเนี่ย ก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะตัวของลิต้าเนี่ยก็บอกกับสกอร์ปิน่าว่าทำต่อไป มันต้องใช้พลังงาน ให้มันมากกว่านี้เพื่อจะให้ประตูเปิดขึ้นได้นะครับ พวกเรนเจอร์นะฮะก็ประหลาดใจว่าทำไมสกอร์ปิน่าถึงสามารถควบคุมดราก้อนซอร์ดได้ทั้งทั้งที่กริดมังกรเนี่ยอยู่กับตัวทอมมี่นะฮะบิลลี่เนี่ยเขาก็เลยไปลอง ตรวจสอบดูว่าสิ่งที่ควบคุมดราก้อนซอร์ดอยู่คืออะไรนะฮะแล้วก็พบว่ามันคือสิ่งที่มีความคล้ายกับกริดมังกรนะครับผมตัวทอมมี่เนี่ยอยากจะ teleport เข้าไปในดราก้อนซอร์ดนะฮะเพื่อจะจัดการกับเรื่องนี้แต่ว่า บิลลี่ก็บอกว่าสกอร์ปิน่าคงจะบล็อกทุกทางเพื่อจะให้ทอมมี่ไม่สามารถเข้าไปในตัวดราก้อนซอร์ดได้นะฮะเจสันเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้ทอมมี่ไม่พร้อมนะฮะ พวกเขาจะจัดการเรื่องนี้กันเอง เจสันและทีมนะฮะออกมาแปลงร่างอยู่นอกฐานบัญชาการนะครับผมแล้วพวกเขาก็เรียกดราก้อนซอร์ดออกมาตัวดราก้อนซอร์ดที่ถูกสกอร์ปิน่าควบคุมอยู่เนี่ยก็กำลังเริ่มจะทำลายเมืองนะฮะ แต่ว่าเพิ่งทำลายได้ไม่เท่าไหร่ก็มีบางสิ่งเนี่ยมา รัดขาของดราก้อนซอร์ดเอาไว้ใช่แล้วฮะนั่นก็คือทีมของ Power Ranger ก็โผล่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจสันเนี่ยบอกให้บิลลี่เนี่ยลากดราก้อนซอร์ดออกไปจากเมืองนะฮะ บิลลี่ก็เลยเปิดโหมดทำการใต้น้ำนะผมแล้วก็ลุยดึงดราก้อนซอร์ดเนี่ย ลงไปยังทะเลที่อ่าวแองเจิลโกรฟนะฮะ ลิต้าเนี่ยที่กำลังดูสถานการณ์อยู่เนี่ยก็บอกให้ฟินเซอร์เนี่ยรีบๆสร้างไอ้หุ่นดินเหนียวขึ้นมาเพื่อจะไปขัดขวางพวกเรนเจอร์นะให้ไม่สามารถมาหยุดการทำลายเมืองของดราก้อนซอร์ดได้ เพราะถ้าเกิด แผนครั้งนี้ที่ลงทุนทำไปทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่สำเร็จเลยถ้า เกิดดราก้อนซอร์ดเนี่ยไม่ได้ทำลายเมืองไม่ได้สร้างความโกลาหลในเมืองนะฮะ เพราะการเร่งมือของลิต้านะฮะทำให้ฟินเซอร์เนี่ยสร้างสัตว์ประหลาดออกมาได้อย่างรวดเร็วนะฮะอสูรของฟินสเตอร์นะฮะรีบเข้ามายังสนามรบทันทีตามคำสั่งของลิต้านะฮะ ตัวหนึ่งเนี่ยเข้าเล่นงานมาสโตดอนนะฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ยกัดโซ่ของไซเทราท็อปที่ล่ามขาดราก้อนซอร์ดไว้นะฮะตอนนี้ดราก้อนซอร์ดก็มาสามารถขยับได้ปกติแล้ว ลิต้าเนี่ยก็สั่งให้สกอร์ปิน่ารีบกลับเข้าไปในเมืองเพื่อจะทำลายล้างเมืองอีกครั้งเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับคริสตัลนะครับ คราวนี้นะฮะเกิดศึกกันอยู่ที่อ่าวแองเจิลโกรฟพวกเรนเจอร์พยายามจะขัดขวางไม่ให้ดราก้อนซอร์ดเนี่ยสามารถเข้าไปยังเมืองได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องต่อสู้กับอสูรของลิต้าแล้วก็ดราก้อนซอร์ดด้วยทำให้สถานการณ์เนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบาก ทอมมี่นะฮะดูสถานการณ์เนี่ยจากฐานบัญชาการเนี่ยทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะ เข้าไปร่วมศึกครั้งนี้แล้วลิต้าเนี่ยก็โผล่เข้ามาพยายามพูดให้ทอมมี่รู้สึกแย่อีกครั้งนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะหลังจากที่ทอมมี่ได้คุยกับทีนี่เนี่ยเขาก็คิดได้นะฮะว่า สิ่งที่ทำให้สามารถชนะความกลัวได้เนี่ยก็คือการเผชิญหน้ากับมันนะครับผมลิต้าที่ทอมมี่เนี่ยเผชิญหน้าอยู่เนี่ยก็คือตัว ของทอมมี่เองที่จินตนาการขึ้นมานะฮะเพราะว่า มันเป็นการสะท้อนถึงความรู้สึกในใจของทอมมี่นะฮะที่รู้สึก ตัวเองไม่มีค่าตัวเองไม่เก่งนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยทอมมี่เขาจะยอมรับมันแล้วก็ พร้อมที่จะสู้ไปกับมันแล้วนะครับทำให้ ลิต้าที่อยู่ในใจของทอมมี่เนี่ยหายไปนะฮะหลังจากที่ทอมมี่สามารถจัดการกับลิต้าที่อยู่ในหัวของเขาได้เนี่ย เขาก็บอกกับซอดอนนะฮะว่าเขาเนี่ยยังมีกิจมังกรของแท้อยู่ตัวของทอมมี่เนี่ยคิดจะเข้าไปร่วมกับสนามรบนะฮะเพราะว่าถ้าเขาไปถึงเนี่ยเขายังจะสามารถ ทำอะไรได้ให้มันดีขึ้นอาจจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้นะฮะตัวของซอดอนเนี่ยก็บอกว่ามันเสี่ยงเกินไปนะแล้วก็ ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เหอะซอดอนเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามทอมมี่อยู่แล้ว แต่ว่าเจสันเนี่ยเขาวางแผนการจัดการเรื่องนี้เอาไว้แล้วถ้าทอมมี่ไปทำเนี่ยมันอาจจะทำให้แผนของเจสันเนี่ยผิดไปได้นะฮะทอมมี่ก็บอกว่า มันก็ ไม่ดีหรอกที่จะไปขัดขวางแผนของเจสันนะฮะแต่ว่ามันก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องแปลงร่าง ระหว่างที่เจสันกับคิมเบอร์รี่เนี่ยต่อสู้กับดราก้อนซอร์ดอยู่นะฮะทอมมี่เนี่ยเขาก็ teleport มายังหัวของดราก้อนซอร์ดทำให้เจสันเขาตกใจนะฮะว่าทอมมี่โผล่มาสนามรบทำไมวะ ตัวทอมมี่เนี่ยมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะใช้กรีดมังกรเนี่ยพยายามจะเป่า ดึงการควบคุมของดราก้อนซอร์ดกลับมาแต่ว่าก็ไม่เป็นผลนะฮะสกอร์ปิน่าเนี่ยสะบัด ลิต้าล่วงลงมาจากดราก้อนซอร์ดนะครับผม แล้วก็เป็นคิมเบอร์รี่นะฮะที่บินเข้ามารับตัวทอมมี่เอาไว้ทำให้เขาไม่ยังตกไปยังทะเลนะครับผมที่นี่เนี่ยที่กำลังต่อสู้กับ อสูรฉลามของ ลิต้าอยู่เนี่ยเขาก็บอกเจสันนะฮะว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ work หรอกเรารับมือมันด้วยซอสแค่คนละตัวเนี่ยไม่ชนะแน่เลยควรจะรวมร่างเป็นไดโนเมกาซอสนะ เจสันที่ฝั่งนะเขาก็รู้สึกลังเลนะเพราะว่าถ้าเกิดเขารวมร่างไปแล้วเนี่ยมันอาจจะหลุด ไปได้ทำให้สถานการณ์อาจจะแย่กว่านี้ แต่ทอมมี่ที่เขาฟังอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพวกนายรวมร่างไปเลยฉันมีแผนที่จะจัดการดราก้อนซอร์ดแล้วนะฮะ เจสันที่เขาฟังอยู่บอกอ่ะทอมมี่มั่นใจเชื่อก็ได้นะฮะ แล้วตัวเจสันเนี่ยก็เลยเรียกดราก้อนซอร์ดทั้งหมดเนี่ยกลับมารวมร่างกันเป็นไดโนเมกาซอร์ดนะครับผมโดย ทอมมี่เนี่ยเขาบอกให้คิมเบอร์รี่เนี่ยบินไปใกล้หัวของดราก้อนซอร์ดนะฮะและตัวของทอมมี่เนี่ยเขาก็พุ่ง เข้าไปยังบริเวณลูกตาของดราก้อนซอร์ดนะครับผมตัวของทอมมี่เนี่ยเขาพุ่งทะลุกระจกเข้าไปนะฮะทำให้ต้องต่อสู้กับสกอร์ปิน่าได้จังหวะหนึ่งซึ่งสกอร์ปิน่าเขาบอกว่ามันสายเกินไปแล้วสำหรับทอมมี่นะฮะเพราะว่าคริสตัลเนี่ยมันมีพลังพอแล้วนะฮะความ หายนะมันกำลังจะมานะฮะ หลังจากที่ไดโนเมกาซอร์ทั้งห้าตัวรวมร่างกันนะฮะเขาก็เรียกดาบ Power Sword ออกมาแล้วก็จัดการฟันไปที่อสูรฉลามนะครับผม ตัวของทอมมี่กับสกอร์ปิน่าเนี่ยก็ยังต่อสู้กันอยู่ที่ห้องควบคุมนะฮะสกอร์ปิน่าเนี่ยบอกกับทอมมี่ว่าเพราะว่าทอมมี่นั่นแหละทำให้วัยหายนะเนี่ยมันมาเยือนโลกใบนี้นะฮะ ทอมมี่ก็บอกว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะแต่ว่าดราก้อนซอร์ดมันจะไปทำอะไรได้นะฮะถ้าเกิดเขาทำลายกิจมังกรเกนี่ทิ้งนะครับผมแล้วทอมมี่เนี่ยก็ฟันไปที่กิจมังกรพร้อมกับที่ดราก้อนซอร์ดเนี่ยสามารถปราบอสูรฉลามทั้งหมดลงได้นะครับหลังจากที่จัดการไปได้นะฮะพวกเขาก็กลับมายังฐานบัญชาการนะผมเจสันเขาก็ตอบว่าทอมมี่นะฮะว่าทอมมี่ไปขัดคำสั่งที่เขาสั่งไว้ได้ไงว่าอย่าให้ทอมมี่มาร่วมกับสนามรบนะครับผม ทอมมี่เขาบอกว่าเขาดูสถานการณ์แล้วเนี่ยเขาคิดว่าเขาน่าจะช่วยได้นะแล้วเขาก็สามารถทำให้มันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆด้วยตัวของเจสันเขาก็บอกกับทอมมี่ว่านั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะ ทอมมี่เขาเลยตอบนะฮะว่าสำหรับกรณีนี้มันใช่แล้วถ้าเกิดเขาไม่เข้าไปร่วมอย่างนั้นเนี่ยไม่แน่นะว่าพวกเราอาจจะไม่มายืนเถียงกันอยู่แบบนี้ก็ได้นะฮะ แซคที่เขายืนฟังอยู่นะเขาบอกทอมมี่นายคิดสั้นไปหรือเปล่าไม่แน่นะว่าสิ่งที่นายกำลังทำอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นภาพหลอนอีกครั้งก็ได้มันไม่ได้มีอะไรยืนยันเลยว่าไอ้ภาพหลอนที่นายเจอก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะหายไปแล้วจริงๆนะฮะทอมมี่เขาก็บอกนะฮะว่าคราวนี้เขาจัดการได้แล้วจริงๆมันไม่มีภาพหลอนอีกต่อไปแล้วทอมมี่เขาก็บอกนะฮะว่าตอนนี้รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมเขาถึงมีอาการแบบนั้นนะฮะนั่นเกิดจากกริดแล้วก็คริสตัลนั่น ถ้าเราทำลายมันไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละแล้วเราก็ชนะแล้วด้วยนะฮะ ทอมมี่เขาบอกอย่างนะฮะตอนนี้เราควรจะคิดดีกว่าว่าจะขังสกอร์ปิน่าเอาไว้ในมิติย่อยยังไงดีนะฮะ ตัวเจสันเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย มันยังไม่จบเรื่องนะนายจะมาตัดจบแบบนี้ไม่ได้ แซคที่เขายืนดูอยู่นะฮะเห็นว่าทอมมี่เนี่ยไม่ได้สนใจฟังในสิ่งที่เจสันพูดเลยเขาก็เลยเดินมาคว้าแขนของทอมมี่เอาไว้นะฮะแล้วก็บอกเฮ้ยทอมมี่ฟังที่เจสันพูด ตัวของทอมมี่ที่โดนคว้าแขนเขาบอกเฮ้ยปล่อยแขน แซคนะฮะเขาก็บอกว่าเขาเบื่อเต็มทีแล้วกับการที่ต้องมาฟังทอมมี่พูดว่าอันนั้นทำได้อันนี้ทำไม่ได้นะฮะตัวทอมมี่ที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็เลยบอกให้แซคเนี่ยถอยไปซะ แซคที่อารมณ์ไม่ดีไปคนแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่าแล้วน่าจะทำไมอ่ะ Evil Green Ranger นะฮะ แซคกับทอมมี่เขาก็ยังทะเลาะกันต่อนะฮะโดยที่มีเพื่อนๆคอยห้าม ทอมมี่เขาบอกเขาเบื่อเต็มทีแล้วนะกับการที่จะโดนกันให้เป็นคนนอกในทีมทีมเนี้ย เจสันเขาพยายามจะไกล่เกลี่ยนะเฮ้ยพวกนายใจเย็นๆก่อนแต่ว่าทอมมี่ซึ่งตอนนี้อารมณ์ไม่ดีไปแล้วนะฮะก็เลยพานมาลงที่เจสันว่า เลิกพยายามทำตัวเป็นผู้นำที่ดีสักที เจสันเขาก็งงนะอ้าวหวยมาลงที่เราอีกแล้วเจสันที่ถูกพานใส่นะฮะก็โมโหขึ้นมานะฮะเลยบอกอ๋อตอนนี้นายก็มีปัญหากับการเป็นผู้นำทีมของฉันแล้วสิตัวของทอมมี่เขาก็บอกว่าอ๋อใช่ ก็ไม่ได้เห็นว่านายเป็นคนกระโดดเข้าดราก้อนซอร์ดไปนะวันนี้ ซอร์ดอนเขาก็บอกนะฮะว่าทอมมี่เจสันพวกเธอสองคนพยายามจะควบคุมอารมณ์กันหน่อยโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นนะฮะว่าบนพื้นมันมีคริสตัล ที่เป็นเศษของอ่ากริชมังกรปลอมเนี่ยมันมีแสงประกายขึ้นมานะฮะ ตัวเจสันเขาก็บอกว่าบางทีแซกอาจจะพูดถูกก็ได้นะทำไมเราต้องการเรนเจอร์คนที่หกในทีมด้วยถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จักยอมรับผิดแล้วก็ฟังคนอื่นนะฮะ ทอมมี่ที่ฟังเขาก็โมโหนะเขาบอกว่างั้นก็มาลองดูว่านายมีพลังพอจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่าเจสันเขาก็เลยย้อนไปนะฮะสงสัยน่าจะจำไม่ได้สินะว่าครั้งสุดท้ายที่เราสู้กันมันเป็นยังไง ทอมมี่ที่ได้ฟังแบบนั้นนะฮะเขาก็โมโหนะฮะแล้วก็เตรียมจะลงมือกับเจสันแล้วแต่ว่า คริสตัลที่อยู่บนพื้นเนี่ยจากที่มันมีประกายแสงเมื่อกี้ตอนนี้แสงมันประกายมาทั่วบริเวณ ฐานบัญชาการเลยนะฮะ สกอร์ปิน่าที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกอ่าในที่สุดมันก็ได้ผลนะฮะเจสันเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอกนะฮะแต่เขาบอกว่าทุกคนเรียกหมวกกลับมาเร็วนะฮะแล้วทันใดนั้นเนี่ยก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นที่ฐานบัญชาการ หลังจากเหตุระเบิดสงบลงนะฮะตัวของพวกเรนเจอร์เนี่ยก็ค่อยทยอยลุกขึ้นมานะครับผมโดยสถานการณ์รอบข้างเนี่ยก็คือฐานบัญชาการเนี่ยโดนทำลายล้างไปประมาณครึ่งหนึ่ง ตัวของทอมมี่เนี่ยเขาก็บอก ภาพหลอนนี่ก็ตัวของทีนี่ที่อยู่ข้างๆนะก็บอกไม่ทอมมี่รอบนี้ไม่หลอนแล้วแหละรอบนี้ของจริง แล้วไอ้ตรงจุดระเบิดนะฮะตรงที่มีไอ้คริสตัลวางอยู่เนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยซอสขนาดยักษ์แทนนะครับ คิมเบอร์รี่ที่เห็นแบบนั้นนะฮะเขาก็เฮ้ยพวกเราเรียกพวกซอสออกมาเถอะแต่ว่าทีนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเรียก หุ่นตัวนั้นกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แล้วไอ้หุ่นที่อยู่ตรงกลางหมอกควันจุดระเบิดนั่นนะฮะมันก็ค่อยๆย่อขนาดตัวออกมาให้มีขนาดใกล้เคียงกับพวกเรนเจอร์นะฮะ แล้วหุ่นนั้นก็พูดนะฮะว่าสวัสดีเรนเจอร์ ข้าหาวิธีจัดการพวกเจ้ามาระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วตอนนี้ใครจะเป็นเหยื่อรายแรกดีล่ะ แล้วทุกอย่างก็จบลงนะครับ